วันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมช่อง Smart SME ของเราได้ในหลากหลายช่องทาง สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ใช้บริการ True Vision ในระบบบอกรับสมาชิก True Knowledge Package และ True Life Freeview Package สามารถรับชมช่อง Smart SME ได้ทางช่อง True Vision 25 ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่ใช้บริการ True Vision ในระบบบอกรับสมาชิก Platinum SD Package Gold HD Package Super Family Package Super Knowledge Package Super Sport Package สามารถรับชมได้ทางช่อง True Vision 28 และ PSI True TV ช่อง 18 นอกจากรับชมผ่านทาง True Vision แล้ว คุณผู้ชมยังสามารถรับชมช่อง Smart SME ได้แบบสดๆ ทางเว็บไซต์ www.smartsme.tv หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนทุกระบบโดยค้นคำว่า Smart SME และคุณผู้ชมยังสามารถรับชมรายการที่คุณผู้ชมชื่นชอบได้ในอีกหลากหลายช่องทาง